สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้ป้าทัยจะมาแนะนำแกงเผ็ดลูกเขือค่ะ เป็นแกงใต้บ้านๆนะคะ ที่ไม่ใส่กะทิค่ะเอ่อเป็นลูกเขือที่สวนผักที่ป้าทัยปลูกเองจากสวนผักเล็กๆที่ญี่ปุ่นค่ะ วัตถุดิบก็มีหมูสามชั้นสี่ร้อยกรัมค่ะกะปิสามสิบกรัม ใบมะกรูดตามชอบ พริกแกงคั่วกลิ้งหกสิบกรัม มะเขือเปราะห้าร้อยกรัมค่ะ วันนี้ป้าทัยจะปรุงรสด้วยน้ำปลากับผงชูรสค่ะ ลูกเขือลูกย่อยมาเลยค่ะเพื่อนๆกำไม่มิดเลยค่ะ หมูก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามที่เราชอบเลยนะคะ ลูกเขือที่ผ่านี่ก็แช่น้ำเกลือนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้ลูกเขือดำค่ะ ภาษาใต้เรียกลูกเขือค่ะเพื่อนๆ ภาษากรุงเทพก็มะเขือค่ะ ปกติลูกเขือก็ผ่าประมาณสี่ซี่ค่ะ แต่ว่าของป้าทัยลูกใหญ่ต้องผ่าหกซี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นอากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วลูกเขือก็ตรงตูดมันก็จะเริ่มเป็นดำๆแบบนี้แหละค่ะ ตอนเราแช่น้ำก็กดมะเขือให้มิดน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว ลูกเขือจะดำค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปแปดร้อยมิลลิลิตรค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีที่ตวงเราก็ใส่น้ำพอท่วมลูกเขือได้ค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรบ้านๆที่คนมีอายุชอบกินนะคะ ส่วนมานุ่มสาวเขาก็จะชอบแกงที่ใส่กะทิค่ะ พอน้ำแกงเดือดก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ที่ป้าทัยทำนี่ก็คือไม่ได้เผ็ดมานะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เผ็ดกว่านี้ก็ใส่พริกแกงแล้วก็ไปลงไปอีกหน่อยนะคะ เราก็ใส่มะเขือในขณะที่น้ำแกงกำลังเดือดค่ะแต่ว่าเราเอาด้านผิวของมะเขือลงข้างล่างค่ะ เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวมันจะดำค่ะ นี่ก็เริ่มดำเป็นบางชิ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ การปรุงรสก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะ รสชาติของเราเลยค่ะ ป้าทัยก็ใส่น้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รสชาติของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็ปรุงไปตามรสชาติที่เราชอบเลยค่ะ แล้วก็ป้าไทยก็ใส่ผงนัวหรือว่าผงชูรสลงไปครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ไม่ถึงครึ่งช้อนดีนะคะ เกือบๆ แล้วก็พริกไทยนี่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ปกติแกงก็จะให้เผ็ดร้อนก็จะใส่ใบยี่หร่ากับใบกะเพราลงไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่าปีนี้ป้าไทยไม่มีเลยค่ะใบกะเพรานะคะ ป้าไทยขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ป้าไทยด้วยสำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ